ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ด้วยนะคะ
คาร์เนเลียนสีส้ม หินแห่งการปกป้องคุ้มภัย ปราบความอิจฉา เป็นแร่ในตระกูลของคาซิโดนี ที่มีสีส้มไปทางโทนสีแดง ค่าความแข็งอยู่ที่ หกถึงเจ็ด โมสเกล บางครั้งอาจพบในแบบที่มีลวดลายของชั้นสีขาวสลับสีส้มไปมา ชื่อของคาร์เนเลียนมาจากคำว่าคาโล ซึ่งมีความหมายว่าเลือดเนื้อ เนื่องจากโทนสีส้มที่ออกแดง คาร์เนเลียน เป็นอัญมณีที่มีพลังในการปกป้องคุ้มครอง มีพลังที่ช่วยบำบัดความอิจฉาริษยาที่เกิดขึ้นจากจิตใจของตัวคุณเอง และป้องกันคุณให้รอดพ้นจากบุคคลอื่นที่มีใจอิจฉาริษยาคุณด้วย คนโบราณจะใช้หินชนิดนี้เป็นเครื่องรางเพื่อช่วยในการปกป้องคุ้มครองทั้งเด็กและผู้ใหญ่ นิยมนำมาเป็นสร้อยคอหรือสร้อยข้อมือ เป็นหินแห่งคำอวยพรที่ดี หากใครที่ได้ครอบครองคาร์เนเลียน จะช่วยเสริมความกล้าหาญที่จะเปิดเผยความในใจที่มีอยู่ นอกจากนั้นแล้ว คาร์เนเลียนยังช่วยเสริมพลังให้กับคนที่ขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง ทำให้มีพลัง ทำให้เกิดความสนุกสนาน ร่าเริง ช่วยกระตุ้นให้เกิดความกล้าหาญ มีพลังผลักดันให้เกิดความสุข ช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหาร ระบบขับถ่าย ระบบไหลเวียนโลหิต ไฟโอปอหรือโอปอสีเพลิง หินแห่งการเชื่อมต่อแห่งมิตรภาพ ไฟโอปอเป็นแร่ในตระกูลของควอตซ์ชนิดหนึ่ง ที่มีเนื้อเป็นซิลิกา และมีน้ำปนที่เนื้อประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ มีความแข็งอยู่ที่ ห้าจุดห้าถึงหกจุดห้า โมสเกล ไฟโอปอมีลักษณะโปร่งใส เมื่อนำมาส่องดูภายใต้แสงไฟ จะเห็นสีสะท้อนบนผิว เหมือนสีของเปลวไฟ เกิดขึ้น จึงเรียกว่าไฟโอปอหรือโอปอไฟ เนื่องจากโอปอมีเนื้อที่เปราะและแตกง่าย จึงไม่ทนต่อแรงกระแทกและสภาพแวดล้อม ซึ่งเป็นข้อเสียของโอปอ สำหรับความเชื่อของโอปอในสมัยโบราณ เชื่อว่าโอปอเป็นอัญมณีแห่งความหวัง ความรัก ความปรารถนา ช่วยเสริมสร้างความสำเร็จ สามารถป้องกันอันตรายจากศัตรูได้ และยังเชื่ออีกว่าโอปอนั้นสามารถช่วยบรรเทาอาการของโรคต่างๆ เช่น อาการเกี่ยวกับตา อาหารเป็นพิษ และบำบัดจิตใจที่สับสนวุ่นวาย ทำให้มีความสงบและความจำที่ดี Orange Sapphire อัญมณีแห่งความสมดุลและความร่าเริง เป็นแร่ในตระกูลคอรันดัมที่มีสีส้ม มีค่าความแข็งอยู่ที่ เก้า โมสเกล ซัฟไฟร์สีส้มเกิดจากการผสมสีระหว่างสีเหลืองและสีแดง โดยที่สีแดงมาจากธาตุมลทินโครเมียม และสีเหลืองเกิดจากธาตุมลทินธาตุเหล็ก แหล่งกำเนิดอยู่ที่ออสเตรเลีย ศรีลังกา และแทนซาเนีย ซัฟไฟร์สีส้มเป็นซัฟไฟร์ที่หายากและนิยมในตลาด ดังนั้นถึงแม้จะมีมลทินเพียงเล็กน้อย ก็ยังมีราคาที่ค่อนข้างสูง สำหรับด้านความเชื่อ เชื่อว่าซัฟไฟร์สีส้มนั้นจะช่วยเสริมความเมตตา ความรัก ให้สมความปรารถนา ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับแนวคิดดีๆ Orange Sapphire คืออัญมณีที่ผลิตเม็ดพันธุ์เพื่อความสำเร็จ ทำให้มีชีวิตที่สมบูรณ์ ทำให้มีจิตใจที่ร่าเริง ช่วยดึงเสน่ห์ความเป็นผู้ใหญ่ในตัวคุณออกมา เพิ่มความสามารถในการเป็นผู้นำ หรือการเป็นที่ปรึกษา และทำให้ได้รับความไว้วางใจจากผู้อื่น เฮโซไนท์การ์เน็ต อัญมณีแห่งการรักษาทรัพย์ เฮโซไนท์เป็นการ์เน็ตที่มีสีส้ม ความแข็งอยู่ที่ หกจุดห้าถึงเจ็ดจุดห้า โมสเกล เฮโซไนท์การ์เน็ต คือกอสโซล่าการ์เน็ตที่มีสีเหลือง สีส้ม บางครั้งถูกเรียกว่า cinnamon เพราะมีสีที่คล้ายอบเชย แหล่งกำเนิดส่วนใหญ่มาจากประเทศศรีลังกา และอินเดีย เฮโซไนท์การ์เน็ตนั้นเป็นหินแห่งสุขภาพ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต ช่วยเติมพลังงานให้แก่ร่างกาย ทำให้สมองปลอดโปร่ง ทำงานได้ดี ช่วยรักษาป้องกันทรัพย์สินไม่ให้รั่วไหล นอกจากนั้นแล้ว เฮโซไนท์ยังทำให้ความร่ำรวยยังคงอยู่ เนื่องจากมีคุณสมบัติในการรักษาทรัพย์สินไม่ให้รั่วไหล ทำมาค้าขึ้น และทำให้ร่ำรวยเงินทอง พระพาราชา พลอยแห่งความโชคดี ความรัก และความผูกพันของคู่บ่าวสาว เป็นอัญมณีในตระกูลคอรันดัม ที่มีค่าความแข็งเท่ากับเก้า พระพาราชา มาจากภาษาสิงหลที่ผสมระหว่างคำว่า ปัทมา และราชา ที่แปลว่า ดอกบัว และสี ดังนั้น พระพาราชา จึงมาจากคำว่า ปัทมราชา ที่หมายถึง ดอกบัวที่มีกลีบสีชมพูอมส้ม พระพาราชา เป็นพลอยที่พิเศษ และมีความหายากเป็นอันดับหนึ่ง ในบรรดาพลอยเนื้อแข็งทั้งปวง เนื่องจากเป็นความลงตัวของสี และความงามที่แปลกตา จึงทำให้ปรากฏโฉมในการประมูลพลอยระดับโลกอยู่หลายต่อหลายครั้ง พระพาราชาจัดเป็นหนึ่งในอัญมณีที่มีความหมายและความสำคัญ เหมาะกับสัญลักษณ์แทนความรู้สึกพิเศษของคู่บ่าวสาวที่แสดงถึงความรักและความผูกพัน นอกจากนั้นแล้ว พระพาราชา คือพลอยแห่งความโชคดี ความงดงาม และเต็มไปด้วยทรัพย์สินอย่างล้นเหลือ เนื่องจากเป็นพลอยที่มีความเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ที่เชื่อมโยงกับพระลักษณ์ผู้เป็นเทพีแห่งโชค ไฟอะเกต หรืออะเกตสีเพลิง หินแห่งความสมบูรณ์แบบ เป็นหินที่ประกอบด้วยแร่ซิลิกาชนิดละเอียด ซึ่งเป็นคาซิโดนีสลับกับผลึกควอตซ์ขนาดเล็ก ไฟอะเกตมีค่าความแข็งอยู่ที่ เจ็ด โมสเกล เป็นหินที่ช่วยกระตุ้นความอุดมสมบูรณ์ เปรียบเสมือนเปลวไฟแห่งจิตวิญญาณ หรือเปลวไฟแห่งการรักษา ไฟอะเกตเป็นตัวแทนของความสมบูรณ์แบบในการทำงาน และการดำเนินธุรกิจ นอกจากนั้นแล้วยังถูกขนานนามว่าเป็นเปลวไฟแห่งจิตวิญญาณ ซึ่งทำให้เราเพิ่มความสามารถในการทำงานได้ดีขึ้น เมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ช่วยกระตุ้นให้รู้ว่าเรามีความสามารถพิเศษที่น่าทึ่งอยู่ในตัวเอง และยังเป็นหินที่ดีที่สุดในการปกครองลูกน้องบริวาร นอกจากนั้นแล้วยังช่วยบรรเทาอาการกระเพาะอาหารอักเสบ ช่วยเรื่องกรดไหลย้อน และโรคเกี่ยวกับลำไส้ และบำบัดอาการติดยาเสพติด ซาโดนิก อัญมณีแห่งความรัก คือออนิกที่มีรูปแบบกลุ่มผลึกละเอียด โดยออนิกที่มีสีเหลือง ออกสีน้ำตาล แดงผสมส้ม จะถูกเรียกว่าซา หรือซาโดนิก ซึ่งมีค่าความแข็งอยู่ที่ เจ็ด โมสเกล ซาโดนิกนั้นเป็นอัญมณีในตระกูลของคาซิโดนี มักถูกนิยมนำมาทำเป็นเครื่องประดับ และนิยมนำมาเจียเป็นหลังเบี้ย ซาโดนิกมีพลังแห่งเพศหญิงสูง และมีประโยชน์ทางด้านจิตใจมากกว่าร่างกาย เป็นอัญมณีแห่งความรัก เนื่องจากมีประโยชน์ทางด้านจิตใจ จึงถือเป็นอัญมณีแห่งความรักที่ช่วยแก้ปัญหาเยียวยาความรักให้ดีขึ้น ช่วยให้คู่รักสามารถปรับตัวเข้าหากันได้ดี ช่วยให้มีชีวิตที่ราบรื่น ลดการใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหา มูนสโตนสีส้ม หรือ Peach Moonstone หินของนักเดินทาง มูนสโตน เป็นเฟอร์สปาในกลุ่มแรกของออโตเคส ที่มีค่าความแข็งอยู่ที่ หกถึงหกจุดห้า โมสเกล การเหลือบแสงของมูนสโตนนั้นเกิดจากการก่อตัวของเฟอร์สปาในกลุ่มของออโตเคส และเรียกปรากฏการณ์การเหลือบแสงนี้ว่า อะดูลาเลเซน มูนสโตน หรือมุกดาหารนั้น ช่วยทำให้ผู้สวมใส่มีเสน่ห์ เป็นที่น่าคบหาของคนรอบข้าง มูนสโตน เป็นที่รู้จักกันในชื่อของหินนักเดินทาง จึงช่วยป้องกันยามกลางคืน และเนื่องจากความสวยงาม และความมีคุณค่า และนำพาสิ่งที่ดีที่สุดมากับผู้สวมใส่ มูนสโตนสีส้ม ช่วยในการทำงานของหัวใจ และมีพลังงานในการกระตุ้นจิตใจ ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ลดความเป็นกังวล และยังมีพลังงานความรักที่ช่วยส่งเสริมในทุกสถานการณ์ และเป็นการสนับสนุนทางด้านอารมณ์ เหมาะสำหรับเด็กที่มีลางสังหรณ์หรือมีความละเอียดอ่อน